สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2563 จัดไปอย่าให้เสียนะครับเช้านี้จัดช่อง GMM 25 มวยดีวิถีไทยศึกรวมพลคน8ริ้วไปก่อนเลยนะครับช่องแรกเดี๋ยวก็จะตามมาด้วยช่อง 7 ช่องอมรินทร์34 ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟจัดให้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 add ไลน์มาที่ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยดีวิถีไทยศึกรวมพลคน8ริ้วนะครับเป็นการ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับดิโอนาโดแสงมรกตนักชกจากบราซิลนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าอย่างชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วชกกันที่พิกัด117 ปอนด์ครับมวยคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วก็เสมอกันมาเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่บูอารีนาวันนี้เจอกันใหม่ครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าต้องติดตามนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของดิโอนาโดแสงมรกตกันเลยนะครับฟอร์มหลังก็ไปเสมอกับชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วมาเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่บูรีนาครับ3หนุ่ม3มุมครับคะแนนวันนั้นแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะน็อกเพชรขวัญชัยตันเจริญขนส่งมาเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 ที่บูรีนาแล้วก็ก่อนหน้านั้น ก็ ไป ชนะคะแนนมาเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับมวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปเสมอดิโอนาดาแสงมรกตนักชกจากบราซิลรายนี้มาวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่บูรีนาและก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนต้นกล้าอีสานแท็กเตอร์เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2563 ที่แม็กซ์สเตเดียมครับแล้วก็ถือว่าเป็นมวยที่เหลี่ยมตัวดีเข่าดีฝีมือดีครับวันนี้เจอกับทางด้านนักชกบราซิลดิโอนาดาผมว่าวันนี้น่าลองครับน่าลองครับยังไงเป็นต่อก็ต้องต่อเป็นรองก็ต้องลองนะครับผมออกไปที่ทางด้านชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วนะครับเป็นต่อก็ต้องต่อเป็นรองก็ต้องลองครับลองไปลองให้รู้จักชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วนะครับวันนี้แล้วไปต่อคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการเดิมพันกัน 400,000 บาทครับคู่นี้ก็ rematch fight นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านข้าวเหนียวศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับหรือเจ้าดาบเงินเก่านะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานี วันนี้เจอทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งหรือสิทธิ์อขวัญชัยนะครับนักชกจากชัยภูมินะครับก็ถือว่าอุบลกับชัยภูมิเจอกันนะครับฟอร์มหลังของทั้งคู่นี่ก็น่าติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์กันก่อนนะครับฟอร์มหลังครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนก้องนภาตันเจริญขนส่งที่บูรีนาครับเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 แล้วก็แพ้คะแนนซีต้าชอโชคอำนวยเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ที่บูรีนาแล้วก็แพ้คะแนนพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2563 ที่บูรีนานี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มหลังของทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งกันบ้างนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับ เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่บูรีนาครับวันนั้นทางด้าน ก้องนภานี่ต่อน้ำหนักให้ข้าวเหนียว 1 ปอนด์แต่ถ้าว่าวันนี้ต่อย 125 ปอนด์ไม่มีการต่อน้ำหนักแถมมีเดิมพันอีก 400,000 บาทน่าติดตามนะครับมวยคู่นี้ ครับมวยคู่นี้นะครับซึ่งเป็นคู่ที่ 2ผมออกไปที่ทางด้านข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นนะครับเคยชนะมาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงขวางหน้าดันแทงศอกสวนแรงครับฝีมือครบเครื่องนักชกจากบนลายนี้ถ้าซ้อมมาดีผมมองว่า ก้องนภาลำบากครับกินยากแน่ครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับจัดไปให้เสียนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่ 2 ในรายการครับเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่ 3 ในรายการกันนะครับคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดสุริยาตอโยธาหรือยอดสุริยาสชวลิตนะครับนักชกจากเมืองพิจิตรนะครับเมืองชาละวันวันนี้เจอทางด้านกำชัยสพงษ์อมรหรือกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้นะครับนักชกจากชัยนาทนะครับไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับชัยนาทกับพิจิตรวันนี้ดวลกันที่พิกัด 129 ปอนด์ครับมวยคู่นี้น่าติดตามครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดสุริยาต่อโยธากันเลยนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนมาวินพุ่มพันม่วงเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 263 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปชนะน็อกเพชรพนัสหจก.สงวนชัยเมื่อวันที่ 27 กันยายน 263 ที่บูรีนาแล้วก็ไปเสมอกับสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตังเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 263 ที่บูรีนานะครับครับเรามาดูฟอร์มหลังของทางด้านกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้กันบ้างนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนขุนพลเอกต่อโยธาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 263 ที่บูรีนาแล้วก็ไปชนะคะแนนพรพิทักษ์สทสนอมศรีบางปูเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไปชนะคะแนนพรพิทักษ์สทสนอมศรีบางปู เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ที่บูอารีนาครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้ หรือกำชัยสพงษ์อมรนะครับนักชกฝีมือดีฝีมือจัดจ้าน นอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรง มีหมัดมีศอกครบเครื่อง วันนี้น่าจะย้ำชัยไปอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่ 3 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านกำชัยสพงษ์อมรนะครับหรือกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้ครับผมให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปตอนคู่ที่ 4 นะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่องบูรีน่านะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมรกตกำนันติ่งชุมแพนักชกจากขอนแก่นรายนี้นะครับวันนี้เจอทางด้านสิริชัยมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงครับชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์นักชกจากสุรินทร์นะครับมวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับถือว่าเบียดเสียดสีนี่เอียดอาร์ตก็ว่าได้นะครับ112 ปอนด์นี่คือตัวแปรเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมรกตกำนันติ่งชุมแพนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนขจรศักดิ์ปอสิริชัยเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่บูรีนาครับวันนั้นก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยงามนอกได้ในมีเหลี่ยมตัวดีครับวันนี้เจอกับสิริชัยมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนักชกจากสุรินทร์จะเป็นไงบ้างครับต้องติดตามครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสิริชัยมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะครับนักชกจากสุรินทร์รายนี้ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนขวัญเข้มมวยไทยยิมครับนักชกตัวนี้ถ้าชนะขวัญเข้มมวยไทยยิมได้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมมองว่าฝีมือดีแข็งแกร่งแข็งแรงการทำมวยของเจ้าเข้ม ศิษย์สองพี่น้องเก่านะครับหรือเข้มสอพลจิตนี่เป็นมวยที่ทำ เป็นคนที่ทำมวยเก่งแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็ฝีมือดีครับคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้นะครับผมออกวิธีทางด้านสิริชัยมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะครับเป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับการฟิตซ้อมดีเรามี สำราญเดชครับสอด่านชัยครับก็ดูแลการฟิตซ้อมของมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะครับผมมองว่าวันนี้ฝีมือดีร่างกายดีเหลี่ยมตัวดีเข้าในดีวันนี้มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสิริชัยมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้กับปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีหาข้อมูลดีๆมาฝากแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งเว็บกีฬาที่มาแรงที่ทันสมัยและมาตรฐานอีกหนึ่งเว็บนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 เล่นง่ายจ่ายจริงไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปต่อกันที่ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณกันเลยนะครับเพราะว่าล็อตแรกนี้ผมจะให้ไปที่ทางด้านบูลีน่าช่อง GMM 25 ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาทางแฟนคลับและก็แฟนมวยทั้งบ้านที่รอวิเคราะห์วิจารณ์จากปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับผมก็เลยตัดมาช่วงแรกที่ช่อง GMM 25 มวยดีวิถีไทยบูลีน่ากันเลยนะครับเดี๋ยวรอช่อง 7 ต่อกันเลยนะครับโชค